ขนมจาก After You นะคะ อร่อยมาก ขนมปังนมสดนะคะ เป็นนมสีขาว และก็ขนมปังนมสดนูเทลล่าเป็นช็อกโกแลตนะคะ สีน้ำตาล น่ากินเดี๋ยวเราลองกินกันเนาะ อันนี้รสนมก่อน รสชาติเป็นไง อร่อยหวานมันค่ะ ไม่เลี่ยน อร่อยมากๆ ส่วนในช็อกโกแลตนะคะ เราลองรีวิวช็อกโกแลตกันนะคะของ After You มันนูเทลล่า อร่อยเข้มข้น ใครชอบช็อกโกแลตแบบ dark หน่อย อร่อยมากค่ะ ข้างล่างก็เป็นขนมปังที่นุ่มเป็นนมสดเลย เอาลองนมอีกที นุ่มมากค่ะตัวขนมปัง น่ากินมากนะคะ คำที่สองนี่บอกว่าหยุดไม่ได้เลย มันขนมปังละลายในปากเลย ตัวครีมมันไม่หวานมาก อร่อย อันนี้ลองนูเทลล่าอีกทีหนึ่งให้ติดตัวช็อกโกแลตด้วย แล้วก็ตัวขนมปังด้วยนะคะ ว่าจะรสชาติเป็นไง ลองกันนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ไปลองกันนะคะขนมปังนมสดนูเทลล่า แล้วก็ขนมปังนมสดของ After You กันค่ะ รีวิวแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย ไปทานกันต่อค่ะ